นี่กับพี่น้องมาห้างมานี่มาอันห้างอันในเมืองเนาะพี่น้องข่อยก็เลยสิถ่ายเบิ่งทีละห้างวันนี้ข่อยก็สิพาไปไออีหยังล่ะ
Oh, I think I might go around this way more.
ไปไอ
No, we'll go around this way.
เยอะไปเข้าห้างพี่น้องไปเข้าห้างเนาะก็เลยสิมาถ่ายให้เบิ่งมันก็บอกว่าบ่ได้ไปห้างพี่น้อง เข้าห้างแล้วนะ เออพ่อใหญ่ก็สิเข้าหมอนั่นก็สิออก ต่างคนต่างเข้าต่างคนต่างออกพี่น้องสิเอาข้าไปเอารถไปจอดก่อนจังสิเข้าไปข้างในอะนะถ้าบ่เอารถไปจอดมันก็เข้าบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะไปหาหม่องจอดรถก่อนปูนนี่ go near the somewhere they have made the park a lot. อึบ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 เบิ่งติล่ะนั่งว่าหาหม่องจอดก่อนพี่น้องหาหม่องจอดดีๆก่อน Careful before come out เนาะอันนี้ old people ฮะนี่อันนี้ old people. Yeah, cut the back there if you want.
Well, we'll park here because we're only going in and out, aren't we?
Yeah, that's it.
Oh, there's one there.
Oh, up to you what you feel, honey.
Park here.
I don't care.
Because we're only going, I don't like putting the sun, but
Okay, oh.
It'll not be long.